สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชยาภาพันแตงค่ะ เป็นตัวแทนของกลุ่มที่หนึ่งวันนี้กลุ่มที่หนึ่งจะมาแสดงคุณธรรมเรื่อง แม่ค้ามหาภัยค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
เอ้าพี่น้ำพี่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เด็กๆอนุบาลลงมาแถวนี้เลย
พี่อัน
เดินไปตรงกลางแล้วก็บอกว่าณตลาดสีบานเย็นแล้วทีนี้ก็ไปนั่งตรงนั้นแล้วเองแล้วลูกแม่ก็ดี ตรงนี้ต้องทำตรงนี้ ไปนั่ง
ณ ตลาดศรีบานเย็น
ส้มร้านฉันทั้งสดทั้งสะอาดลูกค้าก็เยอะ ไม่เหมือนเราตรงข้ามหรอก
จริงเหรอ
ใช่ มีปัญหาอะไรปะ
ไม่มีค่ะ
เออฮะ แล้วยังไงต่อ
ไม่ได้ถามด้วย
ไม่คุยแล้วไม่อยากเสียเวลา ขายอย่างเดียวนั่นแหละ
ทำบุญทำทานให้ผมหน่อยครับทำบุญทำทานให้ผมหน่อยครับเอาบุญทำทานให้ผมหน่อยครับเอาบุญทำทานให้ผมหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รับส้มกี่โลดีคะ
เอาส้ม2 โลค่ะ
ได้ค่ะ
ตะโกนดังๆนะ
แม่ค้าคนสวยครับผมเอาส้ม1 โลครับ
ได้ค่ะ
ค่ะ หยิบอีกแล้วอ่ะนี่
35 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขายดีไหมครับ
ขายดีค่ะ
ขอเบอร์ได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
มีแฟนยังครับ
ไม่มีค่ะ
ขายดีไหมครับ
ขายดีค่ะ
ขอโทษนะคะแม่ค้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผลไม้นี่ขายยังไงคะ
โลละ70 บาทค่ะ
อ๋อ งั้นเอาส้ม1 โลค่ะ
ได้ค่ะ ครับอย่าเข้าแล้วครับจะเข้าโกง
ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้จ้อยไอ้เบนหุบปาก อย่าไปสนใจมันค่ะมันบ้า
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณคะเขาโกงนะคะ
โกงยังไงคะ
นี่ค่ะ
ค่ะ ขอชั่งก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เอ๊ะคุณคะนี่มันครึ่งโลเองนะคะ
ค่ะ คุณแม่ค้าค่ะ
ขา
ทำไมส้มแค่ครึ่งโลเองคะ
1 โลค่ะ
1 โลอะไรกัน
ก็1 โลฉันชั่งแล้วมัน1 โลค่ะ
เครื่องพังหรือเปล่าคะ
ไม่พังค่ะ
เอาแล้วถ้าไม่โกงแล้วมันเรียกว่าอะไรเหรอคะ เนี่ยมันไม่ถึง1 โลด้วยซ้ำ
แต่ฉันชั่งแล้วว่ามันถึง
ฉันจะโทรบอกตำรวจ
แต่ว่าฉันก็โดนโกงเหมือนกันนะสิ เธอไม่โดนของเธอ1 โลเต็ม
จะขอสั่ง2 โล
เอ้ย2 โลเต็ม
ฮัลโหลฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ
คะ
หันหน้าไปสิ มีคนทุจริตในการขายค่ะ
ที่ไหนคะ
ตลาดสีบานเย็นค่ะโปรดมาเร็วๆด้วยนะคะ
ค่ะ
งานงาน
ยังไม่หยุดโกงอีก
งาน
อย่า
ฉันไม่ได้
งาน
แถ
โกง
งาน
สวัสดีค่ะ ดิฉันตำรวจ อันยองฮันเซโย
สวัสดีครับ ผมตำรวจ VGO
มีเหตุอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ผู้หญิงคนนี้โกงการขายส้มค่ะ
ฉันไม่ได้โกงนะ
ไม่ได้โกงแล้วมันจะไอ้นี่ได้ยังไง
มีหลักฐานไหมคะ
มี
หลักฐานอยู่ตรงนี้แล้วมีอะไรจะแก้ตัวไหมคะ
ไม่มีแล้ว ไม่มี
ยกมือขึ้น เอามือลง
ฉันไม่น่าทำเลยถ้าออกไปฉันจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว ฉันไม่น่าทำแบบนี้แล้วอ่ะฉันจะ ถ้าย้อนไปได้ฉันจะไม่ทำแน่
5 เดือนผ่านไปได้เวลาปล่อยผู้ต้องขัง
ได้เวลาออกจากคุกแล้วครับ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอส้ม2 โลค่ะ ได้ค่ะ 35 บาทค่ะ ได้ค่ะ นี่ค่ะ ฉันขอโทษนะที่ฉันประกบเธอไปแบบนั้น ไม่เป็นไร
จบแล้วค่ะ
อ่าโอเค
นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดว่า เราควรซื่อสัตย์ในสุจริตในอาชีพของตัวเอง ไม่ใช่แค่แม่ค้าพ่อค้าอย่างเดียวนะคะ ทุกอาชีพเราไม่ควรทุจริตไม่ควรทำด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคปรบมือเก่งมาก